ยินดีต้อนรับเข้าสู่เสียงกระซิบจากเงามืด podcast เรื่องเล่าสยองขวัญ ที่จะพาคุณไปพบกับความเงียบสงบ และเสียงกระซิบในยามค่ำคืน เรื่องเล่าคืนนี้มีชื่อว่า เงาที่กลับมา ในบางคืน ความเงียบอาจดังยิ่งกว่าเสียงใด ๆ ทั้งหมด เพราะมันไม่ใช่ความเงียบจริง ๆ แต่คือเสียงของบางสิ่งที่กำลังฟังอยู่ ผมชื่อนนท์หลังจากเลิกกับแฟนเก่า ผมตัดสินใจย้ายออกจากคอนโด มาหาบ้านเช่าอยู่คนเดียว บ้านหลังนี้อยู่สุดซอยเงียบ มีต้นมะขามใหญ่บังหลังคาไว้ครึ่งหนึ่ง ค่าเช่าถูกจนเหมือนเจ้าของอยากให้รีบเช่า ตอนมาดูบ้านวันแรก ป้าเจ้าของบอกเพียงว่า อยู่ได้แต่อย่ามองกระจกตรงบันไดตอนหลังเที่ยงคืน ผมหัวเราะไม่คิดจะเชื่อเรื่องงมงายอะไรแบบนั้น แต่คืนนั้นผมเริ่มได้ยินเสียงบางอย่าง ตึก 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 เสียงฝีเท้าช้าๆ เหมือนมีคนเดินขึ้นบันไดจากชั้นล่าง ผมเปิดไฟทางบ้าน ตรวจดูทุกมุม แต่ไม่มีใคร พอปิดไฟกลับไปนอน เสียงนั้นกลับมาอีกครั้ง คราวนี้มีเสียงหายใจตามมาด้วย ฮึม ฮึม ผมยกโทรศัพท์ขึ้นมาส่อง แต่หน้าจอกล้องกลับจับภาพเงาดำข้างหลังผม ผมหันไป ไม่มีอะไรเลย คืนที่สาม หลังเที่ยงคืน ผมตื่นขึ้น เพราะเสียงกระจก ก๊อก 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 มันดังมาจากทางบันได กระจกบานที่ป้าเตือนนั่นแหละ ผมส่องออกไป เห็นเงาผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้น ผมยาว ปิดหน้า สวมชุดสีเทามน เหมือนคนยืนรอใครสักคน ผมตะโกนถามว่า ใคร แต่เธอไม่ตอบ แค่เงยหน้าขึ้น ช้าๆ ในแสงไฟสลัว ผมเห็นว่า หน้าเธอเหมือนผม เหมือนทุกอย่าง จนผมขนลุกไปทั้งตัว รุ่งเช้า โทรศัพท์บานที่ไม่ได้ใช้มานานกลับดังขึ้น ปลายสายเป็นเสียงผู้หญิง เสียงคุ้นมาก เสียงของแฟนเก่าผมที่เสียไปเมื่อปีก่อน เธอพูดเพียงว่า นนท์อย่าอยู่บ้านนั้น มันไม่ใช่เธอที่ย้ายเข้าไปนะ แล้วสายก็ตัด ผมโทรกลับไม่มีเบอร์นั้นอยู่จริง แต่หลังจากนั้นทุกคืน กระจกบานเดิมจะมีรอยมือปรากฏอยู่ มากขึ้น มากขึ้น เหมือนมีคนพยายามออกมา คืนนั้นฝนตกหนัก ไฟดับทางบ้าน ผมหยิบไฟฉายเดินไปทางบันได เงาในกระจกยังอยู่ ยืนอยู่ตรงนั้น แต่ครั้งนี้เธอขยับได้ เงาในกระจกเดินออกมาจากกรอบทีละก้าวฝ่าแสงไฟออกมา จนตอนนี้มีผมยืนอยู่ตรงหน้า ผมอีกคน ผมตะโกนออกไปสุดเสียง แกเป็นใคร แต่เธอหัวเราะ เสียงแห้งๆ ฉันไม่ใช่ใคร ฉันคือเงาที่เธอทิ้งไว้ ตอนเธอตายคืนนั้น ทุกอย่างดับวูบลง ก่อนผมจะเห็นภาพสุดท้าย ตัวผมเองยืนอยู่ในกระจก มองออกมา บางเงาไม่ใช่สิ่งที่ตามเรา แต่คือสิ่งที่เราทิ้งไว้ รอวันที่มันจะได้กลับมาเป็นเราอีกครั้ง ขอบคุณที่รับฟังเสียงกระซิบจากเงามืด แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า ถ้าคุณยังกล้าปิดไฟก่อนนอนในคืนนี้ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะครับ